สวัสดีครับทุกคน นี่ครับวันนี้พามาดูต้นผักชีล้อมฝรั่งนะครับ ก็เป็นผักที่ออกทั่วไปนะครับ นี่ ผักชีล้อมนะครับ ก็ปกติเขาก็จะออกตามริมน้ำในป่าหรือว่าสวนสาธารณะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมา พามาดูตรงนี้นะครับ ปกติฝรั่งเขาก็จะกินนะครับพวกนี้กินเป็นพวก ผักสลัด กินสดนะครับ คนไทยเราก็จะนำไปลวกกับน้ำพริก หรือว่า นำไป ทำเป็นพวกแกงอ่อมแกงเนื้ออะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่จริงเขากินสดนะครับผมก็กินสดเหมือนกันนะครับ เขาจะเหมือน ผักชนิดหนึ่งนะครับของทางเหนือนะครับกลิ่นเขาจะหอมมากนะครับกินกับพวกลาบ อะไรพวกนี้เข้ากันมากเลยครับ นี่ครับใบประมาณนี้กินได้นะครับ แต่ว่า เนี่ยครับนี่จะเป็นใบแก่ของเขา เขาจะแตกออกมาเป็น1 2 3แล้วก็จะแตกเป็นใบย่อยออกมาอีก3อันนะครับ โดยช่อหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ นี่ครับ9ใบเล็ก3ช่อนะครับ นี่สังเกตง่ายๆนะครับ ก้านเขาจะมีสีแดงนะครับ แล้วนี่ใบอ่อนเขา ประมาณนี้นะครับกินอร่อยเลย แต่ว่าสำหรับตรงนี้มันเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดกับทางเดินนะครับก็จะเป็น ทางที่เขามาเดินออกกำลังกายกันนะครับ เป็นสวนสาธารณะ ครับแต่ถ้าว่าเป็นริมน้ำหรือว่า เป็นในป่านี่ก็สามารถเก็บได้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนี่ครับยอดอ่อนๆแล้ว ตรงนี้ถือว่าสวยนะครับ นี่ครับ ที่อ่อนๆยังกินได้นะครับประมาณนี้ นี่ครับ ผักชีล้อมฝรั่ง ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเยอะนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะออกเป็นกลุ่มเลย นี่ก็จะเป็นผักเสี้ยนนะครับ เขากำลังเริ่มออกดอกเลยผักเสี้ยนป่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ